นี่คุณผู้ชมหน้าตาเป็นยังไงครับหน้าตาน่ารับทานไหมควันขึ้นร้อนๆกุยๆเลยนะครับเนาะ นี่คือมันฝรั่งนะครับมันฝรั่งผมเอามาอบลมร้อนนะครับเนาะ ก็เหมือนการเราเอาไปเผานั่นแหละครับ นี่ นี่นะครับเนาะ กินหม้อกินหม้อครับกินไหมครับกินไหมครับ คุณผู้ชม นี่หน้าตาน่ากินไหม น่ารับประทานนะครับ ไม่ไม่ใช่ไหมนะครับเป็นสีอย่างนั้นเองสีเหมือนจะออก ไม่ไหม้นะแต่ถ้าเราเผาข้างนอกก็อาจจะ ไม่แน่ครับมีไหม้นะไม่ใช่อบลมร้อนนะครับอบเอานะครับ เป็นไงครับสำหรับ มันอบ คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องให้กี่คะแนนครับมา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  กินมันกับโยนะครับ ฉลองวันเกิด Happy Birthday to you นะครับนะ เป็นเหมือนเกิดมาลำบากก็ กินก็ให้กำไรชีวิตตัวเองมากนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่มความกำลังใจให้กับพี่โยด้วยนะครับอ้ามมามากินด้วยกันครับ